เป็นเจ้าของธุรกิจอยากเฮ็ดออนไลน์เริ่มต้นออกกล้องเฮ็ดจั่งใดน้อ มื้อนี้นะคะ เอวานะคะ มีเคล็ดลับมาบอกค่ะว่าเจ้าของธุรกิจนะคะผู้ใดก็ค่ะที่กำลังเฮ็ดธุรกิจอยู่บัดนี้อยากออกกล้องเนาะอยากออกกล้องอยากทำออนไลน์แต่ว่าบ่ฮู้สิเริ่มต้นจั่งใดยังไงนะคะบ่อยากหลงทางมื้อนี้เอวานะมาให้เคล็ดลับนะคะในการที่ว่าเราสิเริ่มต้นเฮ็ดออนไลน์ในการออกกล้องจั่งใดนะสิ่งแรกเลยก็คือว่าสำคัญเลยตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในการแบบเขาว่าออนไลน์หลายหลายได้สิเบิ่งผู้ใดผู้ใดสิเบิ่งกันจั่งใดมันก็ต้องอยู่ที่ความแตกต่างก่อนอันดับแรกนะบัดนี้เราสิแตกต่างจากเขาได้จั่งใดตอนนี้มันก็สิแบบว่าผู้ใดอารมณ์ดีแน่อารมณ์บ่ดีแน่บ่เข้ามาในธุรกิจบัดนี้เราอยากแตกต่างเราอยากดูดีบ่เวลาเราออกมากล้องเราก็ต้องดูดีก่อนเพราะว่าคันเราหน้าตาบ่ดูดีนี่เราก็สิบ่อันดับแรกเลยคือสิบ่มีไผอยากเบิ่งเราแล้วก็อันที่สองคือเราก็บ่อยากเบิ่งเจ้าของคือกันแม่นบ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฮ็ดตัวหน้าตาดีก่อนเด้อหน้าดีตาดีเด้จั่งใดก็คือว่านี่เห็นบ่นี่เห็นบ่อย่างเอว่าสมัยก่อนคนสิเลยว่าหน้าตาเบิ่งบ่ได้เลยบ่ทาแป้งทาแป้งก็เบิ่งบ่น่ารักแม่นบ่เพราะว่าบ่ได้ทารองพื้นและแต่งหน้าก็บ่เป็นกะเลียกะลามันก็เลยดูบ่ดีนะคะเราต้องเซ็ตผมก่อนเด้อเซ็ตผมให้มันดูดีขึ้นมาก่อนอาจสิให้ช่างที่ว่าเขาอาจจะเป็น mentor หรือว่าเราให้คนที่ว่าเขาเบิ่งเป็นเบิ่งให้เราก็ได้ว่าเราอยากออกกล้องเฮ็ดจั่งใดเบื้องต้นเราก็ต้องทารองพื้นทารองพื้นทำตัวให้มันน่าดูแม่นบ่เราทารองพื้นแต่งตัวให้มันเบิ่งเป็นตาเบิ่งก่อนเราก็อยากเบิ่งของพร้อมแล้วก็ขั้นตอนที่สองค่ะคือว่าเราบ่อยากแต่งตัวหลายแม่นว่าเราบ่อยากแต่งหน้าหลายมันก็สิมีอีกวิธีหนึ่งคือใช้กล้องที่มันดีๆก็คืออย่างกล้องของเอวานี่คือ 23 พัทนะคะ 23 5G หรือว่าอาจสิเป็น vivo 21ก็สิทำให้เรานี่งามขึ้นกว่าตัวจริงหลายมันก็สามารถเฮ็ดให้เราเพราะว่าคันเรางามขึ้นเราก็อยากออกกล้องเพิ่มขึ้นแม่นบ่แล้วก็อย่างที่สองก็คือจั่งว่าให้หาสิ่งที่เราอยากสิเว้ามันที่เราอยากเว้ามันอีหลีเช่นอาจเราถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดงานเราเฮ็ดธุรกิจประจำบ่อาจจะแบบว่าเป็นคนเฮ็ดทำบัญชีบ่อยากคุยเรื่องบัญชีแล้วแต่ว่าเรามักเฮ็ดกับข้าวกับปลาเราก็เริ่มจากการไลฟ์ออกมาพูดคุยในเรื่องของการเฮ็ดกับข้าวก่อนก็ได้ว่าเฮ็ดกับข้าวอันนี้แซ่บบ่แซ่บเฮ็ดให้ข้าวจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดก่อนหรือว่าเรามักเล่นกับลูกเรามักเล่นกับลูกหรือว่าเราเฮ็ดให้ลูกเรามีความสุขได้เราก็เอาเรื่องนั้นออกมาเว้าก่อนก็ได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เป็นเรื่องที่เรามักหรือว่าเราอาจจะเป็นคนมักแต่งตัวมักแต่งหน้าจั่งซี้เราก็เอามาเฮ็ดก่อนก็ได้เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้คันเราให้เราสามารถเฮ็ดออกหน้ากล้องได้ทุกมื้อทุกมื้อมื้อละทุกมื้อทุกมื้อเป็นระยะเวลาติดต่อกัน1เดือนนะคะเพราะจะถ้าเราเฮ็ดอิหยังติดต่อกัน1เดือนก็สามารถเก่งได้แล้วแม่นบ่ คุณก็เคยเป็นบ่เฮ็ดอิหยังติดต่อกันภายใน1เดือนนี่30มื้อนี่เฮาก็สิเว้าคล่องขึ้นหรือว่าเฮาก็สิมีความชำนาญเพิ่มขึ้นบัดนี้ถามว่ามันสิเป็นไปเฮาสิหาเงินจากตรงนี้บ่มันได้เขาเจ้าหากันได้เยอะแยะแต่ว่าสิ่งแรกก็คือเฮาต้องกล้าก่อนเฮาต้องลองเฮ็ดก่อนลองปรับนั่นลองปรับนี่ปรับไปปรับมาก่อนอันไหนมันใช่เฮาก็เฮ็ดต่อไปอันไหนบ่แม่นเฮาก็ลองปรับใหม่นะคะเพราะว่าคนที่เขาสำเร็จจากโลกออนไลน์นี่เขาก็ต้องเริ่มจากออกกล้องแบบนี้แหละออกกล้องแบบนี้นะ ออกกล้องให้ความรู้คู่ความบันเทิงหรืออีกจังหนึ่งก็คือจังว่าให้ความรู้คู่ความบันเทิงไปก่อนคนจั่งสิอยากเบิ่งเฮาเด้อค่ะสำหรับวันนี้เอวาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย